สวัสดีค่ะ ก็ อัดหลายรอบแล้วไม่ได้ทีเหนื่อย ก็มาอัดคลิปเนาะ ไม่ได้อัดนานแล้วก็คลิปแรกของปี สองพันสิบห้า ก็ว่าได้เลย เหนื่อยอะพูดหลายรอบแล้วอะ ไม่สบายด้วย <laughs> โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ มีหลายๆคนถามมาว่าพี่คะ ไอ้ที่ใช้อยู่เนี่ย ใช้ใช้ของที่ขายอยู่หรือเปล่า แล้วไอ้ที่ขายอยู่เนี่ย ขายยังไงบ้าง ราคาเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้ ก็จะมาบอกกันวันนี้นะคะ ก็ให้ดูหน้าใกล้ๆกัน อ่ะที่ใส่แว่นไม่ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า ไม่สบายแล้วตามันจะแดงอ่ะ ก็เลย เออไม่อยากถอดมัน นะคะ ก็นี่ให้หน้าดูว่าหน้าดีขึ้นเนาะกันกำลังทดลองครีมอยู่ ครีมอะไรก็ยังไม่บอกเลย ก็หน้าดีขึ้นมากเลย แต่รอยดำนิดๆ แล้วก็สิวหนึ่งเม็ดตรงนี้ก็คือ พอดีไปบูชาพระแม่มา แล้วก็ ไป อัญเชิญพระพิฆเนศเข้าบ้านนะคะ มันก็เลย มันก็อาจจะเป็น หรือว่าไม่รู้ฤกษ์งามยามดีหรือเปล่าที่ได้คือตรงนี้มา เพราะว่า เหมือน ที่ไปวัดแขกอะไรเขาก็จะเจิมตรงหน้าผากกันนะ <laughs> เออเนาะ ก็ประมาณนั้นมโนกันไป นะคะ ก็มาเริ่มต้นที่ ว่าใช้อะไรเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าไม่เพิ่มการเสียเวลาหนึ่งนาทีกว่าแล้วนะคะ ก็ อันนี้นะคะที่ใช้ด้วยแล้วก็ขายด้วยนะคะ ก็คืออันที่จะเอามานี่ก็คือใช้ทุกตัวแล้วก็ขายทุกตัวของแบรนด์ยูริแน่นอนนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่สามารถตอบลูกค้าได้นะคะ ว่าอันนี้มันจะเป็นปัญหาที่แบบว่าลูกค้าเจอปัญหานี้มาใช้แล้วเป็นอย่างนี้ต้องแก้ไขปัญหายังไง บางทีเราก็เจอแล้วเราก็จะตอบลูกค้าได้ บางทีลูกค้าใช้ผิดวิธีอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะบอกได้ ขออนุญาตพูดเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาว อัปโหลดไม่ได้อีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมะเขือเทศนะคะ โสมมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็ จ๋าจะใช้ทาในตอนกลางวันนะคะ แล้วตอนกลางคืนก็จะใช้ แต้มสิวหรือว่าแต้มรอยบนใบหน้านะคะ อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว ปกติจะใส่กล่องแพ็กเกจอย่างสวยงามเลย อันนี้ ของหมดกำลังสั่งเข้ามายังไม่ไม่ถึงเนาะ ก็อันนี้ราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใช้เองทุกตัวแน่นอนค่ะที่ขาย อันนี้ก็ โสมยูรินะคะ จะมีสองขนาด ขนาด ใหญ่ก็หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เก้าร้อยบาท อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะ สามสิบกรัม สามร้อยบาทนะคะ ก็ใช้เองเหมือนกัน ตอนนี้ใช้กระปุกเล็กอยู่ เพราะว่ากระปุกใหญ่มันหมดไปแล้ว ก็เลยกระปุกเล็กมาใช้ นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัว โลชั่นยูรินะคะ อันนี้ก็จะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ใช้เองเหมือนกัน ก็ดูได้เลย เพราะว่าถ้ายังไม่ใช้มันก็จะเป็นแพ็กเกจอย่างดี ไม่ได้หยิบมาเนาะ ก็ แต่จะใช้ทาผสมกับตัวนี้ในตอนกลางวัน ผสมกับตัวนี้ในตอนกลางคืน ก็คือโอ้โหแบบ มันจะทำให้เราทาง่ายมาก ปกติแล้วตัวเปียกมันมา แล้วก็ทาครีมอันนี้ อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะ อันนี้ก็ผสมกันก็ทาง่ายมากค่ะ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกันแดด อันนี้ก็จะใช้ทาในตอนกลางวัน หลังจากทา โลชั่นกับมะเขือเทศเสร็จนะคะ ก็จะทาในตอนกลางวัน อันนี้จะมี เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ พี เอ บวกๆนะ นี่ดูนะครีม นี่จะเป็นอย่างนี้ สีขาวนะคะ ป้องกันแดดได้จริง จะท้ายดู ก็จะใช้ทุกวันนะ ก็คือ คนที่บอกว่าใช้แล้วไม่ค่อยเห็นผลเนี้ย ก็บางทีก็ขี้เกียจอะ เอาพูดตรงๆง่ายๆ ไม่ค่อยทาหรอก ยิ่งหน้านี้หน้าหนาวเนาะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะ แทบไม่อยากจะอาบกันเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ ต้องทาทุกวันเนาะ ครีมเนาะ ให้มันบำรุงไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันเป็นของภายนอกอะที่เราต้องทามันบำรุงเนาะ อยากสวยก็ต้องอดทนนะคะ ต้องหมั่นขยันเข้าไว้เนาะ อืม ความสวยมันไม่ได้มาง่ายๆนะ บอกไว้ก่อนเลย ขนาดศัลยกรรมก็ยังต้องเก็บตังค์ศัลยกรรมตั้งแพงๆเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปก็ มาเป็นตัว อ้าว เมื่อกี้ลืมบอกกันแดด ราคาไปยัง สามร้อยเก้าสิบ เนาะ อันนี้ก็เป็นมาร์กนะคะ ที่ใช้อยู่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็จะมาร์กทั้งหน้าและตัวนะคะ ส่วนใหญ่จะมาร์กหน้าเพราะว่าจ๋าเป็นคนหน้ามัน สำหรับคนหน้ามันนี่ใช้ตัวนี้แล้ว work สุดนะคะ ก็มันจะควบคุมความมันให้ด้วยให้เราได้ด้วย แล้วก็ กระชับรูขุมขนเราด้วยนะคะ ก็อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะทา มาร์กไว้ทิ้งไว้นะคะ ก็ ยี่สิบ นาทีหรือว่ารอจนกว่ามันจะแห้งแล้วค่อยไปล้างออก อืม ชอบมากอ่ะ มันช่วยลดความมันของบนใบหน้าได้มากเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นสบู่ อันนี้ก็จะมีสองอย่าง อันนี้จะเป็นสบู่กูต้านะคะ จะเป็น สบู่ที่ใช้ไว้ระเบิดขี้ไคลสำหรับคนที่ขี้ไคลเยอะๆมากๆอะไรเงี้ย อืม ใช้ตัวนี้ถูไปแล้วก็พอกทิ้งฟอกทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ ห้านาที หกนาทีอะไรเงี้ย แล้วก็ล้างออก แล้วพอตอนเราก็จะเช็ดตัว มันลองถูขี้ไคลดูอะ มันจะออกมาเป็นปื้ดเลยนะ อืม จะลองใช้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสบู่สครับนะคะ อันนี้จะใช้ทุกวัน มันจะมีเม็ดสครับ ในตัวสบู่เป็นก้อนสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ใช้ตัดเอาเนาะ ใช้ตัดตัดไปแล้วก็ใช้นะคะ ไม่งั้นถ้าเอาไปทั้งก้อนแล้วมันเปลืองเวลาเปียกน้ำมันละลายเร็วเนาะ ก็อันนี้ก็จะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่วนสบู่กูต้าก็จะก้อนละแปดสิบบาท ขนาดไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็ น้ำหนักมันจะอยู่ที่เจ็ดสิบกรัม อันนี้มันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะ โอเค ต่อไปมาตัวสุดท้ายนะคะของแบรนด์ยูรินะ ก็จะเป็นตัวกูต้าสวิตนะคะ ตัวนี้ จะผสม สาม แอล ก็อย่างที่รู้กันว่า สาม แอล นั้นมันช่วยในเรื่องอะไรบ้าง เรื่องความขาวล้วนๆเลยนะคะ และก็ ยิ่งกินยิ่งขาวบอกเลยตัวนี้ ก็จะมีพวกวิตามินซี มีซิงค์ มีอะไรเงี้ย เออ อยู่ในนี้เยอะ มีส่วนผสมแบบ คือมันช่วยเราได้ทั้งภายในและภายนอกเลยนะ เพราะว่าปกติหน้าจ๋าจะเป็นสิว แล้วก็จะเป็นหลุมๆตรงเนี้ย เออ พอกินตัวนี้ไปก็ สิวก็ลด เพราะว่าใช้ครีมที่ทดลองอยู่ก็ลดลงไป กินตัวนี้ด้วยยิ่งทำให้แบบดีขึ้นไปเรื่อยๆ เออ ตอนนี้ก็เหลือสิวเม็ดเดียวอย่างที่บอก ตัวนี้ก็จะละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ก็ ใครที่อยากกินเป็นแผงแบบอยากทดลองก็แผงละสองร้อยห้าสิบ แล้วถ้าใครแบบเอ้ยเป็นกล่องดีกว่า กล่องนึงได้สามสิบเม็ดคุ้มกว่าอะไรเงี้ย ก็มาลองมาซื้อกันดูได้ ก็สำหรับใครที่สงสัยอะไรก็มาสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ เพราะว่าวันนี้ นานแล้วยาวแล้วนะคะ คลิปมันจะโหลดไม่ได้เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ทิ้งเฟซไว้ให้เนาะ ก็ติดต่อกันมาได้นะคะสำหรับคนที่อยากได้ มีแว่นขายด้วยนะ ใครอยากได้ มีหลายแบบมาก ไม่ค่อยได้อัปเดต เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำงานด้วยเนาะ แล้วก็ไม่สบายช่วงนี้ป่วยก็ เลยไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ใครที่สนใจสอบถามสงสัยปรึกษาได้หมด นะ เดี๋ยวทิ้งไลน์ทิ้งเฟซไว้ให้นะคะ ก็ ยังไงนะคะ หน้าหนาวก็ ป่วยบ่อย ป่วยง่ายอะไรเงี้ย ก็รักษาดูแลตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่าจ๋าก็ไม่สบาย อย่าลืมกันแดดนะ ต่อให้แดดไม่ร้อนไงก็ต้องทา โอเคนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย